สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวยูทูบ มื้อนี้มาเกี่ยวถั่วเด้อค่ะ ถั่วบ่ทันได้พอเกี่ยวแบบเกี่ยวเอาหมากเอาหยังเด้อค่ะ มาเกี่ยวใบมันออกค่ะนี่ มันสิงามโพดค่ะ มันเป็นแบบนี้ บัดนี้เพิ่นสิเกี่ยวออกแบบนั้นค่ะ เกี่ยวแล้วค่ะ เกี่ยวมาแล้ว ถั่วเหลืองค่ะ เกาหลีปลูกถั่วเหลืองหลายนะคะ กำลังเกี่ยวค่ะ ฉันมาเกี่ยวถั่วค่ะ มื้อนี้มาเกี่ยวถั่วคนเดียวนะคะพี่น้อง งามค่ะ เพิ่นให้เกี่ยวออก มันงามโพดค่ะ ให้มันโป่งขึ้นใหม่ มันจั่งสิเป็นหมากเป็นหน่วยดีว่าซั่นเพิ่นว่า นั่นค่ะ ถั่วป่าบ่ใหญ่ดอกค่ะ มาเกี่ยวคนเดียว แล้วนี่คือสิไปเฮ็ดแอปเปิลต่อละค่ะ ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดติดตามยายอารีสารคามพาแซ่บแหน่เด้อค่ะ บ่ได้แซ่บเลยช่วงนี้เฮ็ดแต่งาน ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้กดติดตามเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ